อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับพอพูดถึงนครราชสีมาหลายคนก็คงจะนึกถึงนะครับตระกูลใหญ่ตระกูลทางการเมืองที่อยู่คู่จังหวัดนครราชสีมายาวนานนะครับตระกูลรัตนเศรษฐ์ครั้งนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าส่งทายาท สามหนุ่มสามมุมลงสมัครสสนะครับในการเลือกตั้งวันที่แปดกุมภาพันธ์แต่ปรากฏว่าส่งลงสองพรรคการเมืองครับเกิดอะไรขึ้นและตระกูลรัตนเศรษฐ์นะครับนับจากนี้ไปจะมีบทบาทแค่ไหนอย่างไรทั้งในเชิงทางการเมืองรวมไปจนกระทั่งถึงการเป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาของคนจังหวัดนครราชสีมาแค่ไหนอย่างไรผมอยู่กับจะบอกว่าท่านเป็น ประมุขเป็นผู้นำของตระกูล รัตนเศรษฐ์ก็คงไม่ผิดมั้งนะครับ คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์นะครับสวัสดีครับท่านวิรัตครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณประจักษ์
ครับคราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจที่หลายคนเนี่ยฝากถามคุณวิรัต
ฮะ
ก็คือในฐานะที่เป็นประมุขในฐานะที่เป็นคุณพ่อ ส่งลูกชายสามคนลงสมัครสสพร้อมกันในการเลือกตั้งครั้งนี้แต่ปรากฏว่าส่งลงสองพรรค คือคนโตเนี่ยคุณอธิรัตน์ รัตนเศรษฐ์ซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีด้วยนะครับคนนี้เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะฮะลงสมัครสสในนามของพรรคประชาชนค่ายสีส้ม
ฮะ ฮะ
ส่วนอีกสองคนที่เป็นน้องชายคุณทวีรัตน์กับคุณตติรัตน์
ฮะ
นี่ลงสมัครสสพรรคภูมิใจไทยแต่คนละเขต ทำไม ส่งลูกชายลงสามคนทำไมไม่ลงพรรคเดียวกันทำไมต้องลงสองพรรคคุณวิรัตฮะ
มันก็ เขาเรียกว่าไงต่างคนต่างชอบ ต่างคนต่างมีความรู้สึกทางการเมืองอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆก็คือ ความคิดบางอย่างเนี่ยมันก็ไปด้วยกันได้แต่พอมาถึงวันหนึ่งจุดหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะเดินต่อไปไม่ได้
ครับ อืม
เขาก็มีแนวคิดของเขาว่าเขาเขาการเมืองเขานี่เขาชอบแบบนี้นะ
ครับ
ด้วยเหตุด้วยผลนี่เขาไปแบบนี้แต่อีกสองคนเขาบอกว่าเขาชอบแบบอย่างนี้
อืม ครับ
ชอบพรรคในลักษณะอย่างนี้ ก็ก็เขาตัดสินใจเอาผมผมบ้านผมนี่ก็คือเป็นประชาธิปไตย
อืมอืม
แต่เวลาจะมากินข้าวกันก็ ก็ถอดความรู้สึกของแต่ละพรรคการเมืองไว้ข้างนอกเวลามากินข้าวก็
ครับ
จะสอบถามแต่เรื่องบนโต๊ะ
อืมคุณอธิรัตน์เนี่ย
เพราะ
ตัดสินใจยังไงไปอยู่พรรคประชาชนเขามาถามคุณวิรัตไหมฮะ
คือตรงนี้ผมผมต้องต้องต้องบอกกันตรงๆว่า
ครับ
เขาแจ้งเพื่อทราบ
อ๋อมาแจ้งคุณพ่อเพื่อทราบ
เพื่อทราบไม่
ว่าจะไปอยู่พรรคประชาชน
ใช่ไม่ได้แจ้งมาหมายความว่าเพื่อพิจารณา
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> ครับ
ใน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 สิ่งเนี้ยเราเราก็ต้องผมคือผมพูดเนี่ยหมายความว่า
อืมอืม
เอาเหตุผลปัจจุบันบางทีมันก็อาจจะมีเหตุผลมากกว่านั้นเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าแค่เพื่อทราบเฉยๆอาจจะมีเหตุผลบอกหนึ่งสองสามแต่เราก็ต้องยอมรับเราก็ต้องยอม
อืม ครับ
อ่าเคารพความคิดเห็น
อืมการตัดสินใจของเขานะอืม
ใช่แล้วเราก็ถามว่าแล้วเป็นยังไง
ครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อย
เออ
หนักไหมหนัก
ครับ
อย่างเขาจะเอาคนมารวมกันเยอะๆแทบไม่มีเลย
อืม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 
เพราะการรวมกันของเขานี่
ครับ
จะจะใช้ระบบสื่อสารอีกแบบหนึ่ง
เออ
กะกะระบบ
จะไม่เหมือนกับพรรคการเมืองโดยทั่วไปไม่เหมือนกับอีกสองคนนี้
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนี่เขาถูกฝึกมาแล้วทั้งคู่แต่พอเขาไปอยู่ตรงนู้นผมก็แปลกใจเหมือนกันว่า
ครับ อืม
เขาก็ปรับตัวแล้วเขาก็ทำได้
อืมอืม
แล้วเขาก็ทำได้ดีอาจจะไม่เท่าวันนี้
ครับ
แต่ก็ทำถี่
อืมคือตัวของคุณอธิรัตน์เนี่ยคุณวิรัตคงจะทราบมั้ง
ฮะ
เป็นระดับ อดีตรัฐมนตรีและระดับอดีตสส
ฮะ ฮะ
คนแรกที่ไปอยู่พรรคประชาชนฮะ
ใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้แม้อาจจะเคยมีบ้างแต่เป็นแค่ระดับอดีตสส
ฮะ
แต่ถึงขั้นเป็นอดีตรัฐมนตรีเนี่ย
ฮะ
ไม่เคยมีที่พรรคประชาชนก็จะเปิดกว้างรับ มองตรงนี้ยังไง
คือเขาก็ผ่านการ เขาเรียกว่าไง เหมือนกับการ คัดเลือก
อ๋อ
สอบคัดเลือก
ครับ
กว่าจะเข้ามาเป็นสมาชิก
อืมอืม
กว่าจะเข้าจะลงสังกัดเขาก็ถามว่าจะลงแบบไหนจะทำอะไรเขาก็คัดเลือกเขาก็เขาก็เลือกลงแบบเนี้ย
ครับ
แล้วเขาก็อยู่กับประชาชนแบบเนี้ย
อืม อืมก็ไปตาม process ของเขานะตามกติกาของพรรคประชาชนก็ว่ากันไปส่วนน้องอีกสองคนเนี่ยคุณทวิรัตน์กับคุณตติรัตน์เนี่ย
ใช่
ไปอยู่พรรคภูมิใจไทยนี่ตัวท่านวิรัตได้มีส่วนในการชี้แนะชี้นำไหมว่าเอาไปพรรคการเมืองนี้ดีกว่า
คือไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยถามว่ามีส่วนแนะนำไหม เราก็มาดูว่า เหมือนกับเกมการเมืองพอหลังจากที่ ลุงป้อมลุงตู่สามปอเนี่ยเขาเขาเริ่มวางมือนะ
ครับ
เราก็จะต้องมองหาที่ที่
อืม
ที่ที่เขาคิดว่าเขาจะเล่น
ครับ
หรืออะไรเนี่ย
อืม
ให้เขาลองคิดดูกัน
คราวนี้คุณวิรัต
ฮะ
นครราชสีมาเนี่ยนะ
ฮะ
สมัยก่อนท่านอยู่พรรคพลังประชารัฐก็ถือว่าเป็นเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญนะ
ฮะ
ทั้งลูกชายได้โควต้ารัฐมนตรีได้เป็นรัฐมนตรีตัวท่านเองได้เป็นประธานวิป
ฮะ
รัฐบาลตอนนั้น แต่ว่าในเวลาต่อมาปรากฏว่าเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย พรรคเพื่อไทยเขาเนี่ยสิบสองที่นั่งเลย
อืม
ขณะที่ของพรรค
พรรคอื่นไม่ได้
ก้าวไกลเขามาสาม
ใช่
แล้วก็ของพรรคพลังประชารัฐเหลืออยู่หนึ่งเดียว
พรรคผู้ฮะไม่ไม่ภูมิภูมิภูมิใจไทยเหลือหนึ่งเดียว
เพราะฉะนั้น อ่าภูมิใจไทยเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็เสมือนกับว่า
ฮะ
ลูกชายของคุณวิรัตที่ลงสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้
ฮะ
ก็อยู่ในฐานะผู้ท้าชิง
ข่าวนู้นเนี่ยเขาได้กระแสตรงไหนหนึ่ง ราคาพืชผลทางการเกษตรไม่ดี
ครับ
เขาก็เลยมาเสนอ
อืม
ว่าจะให้หมื่นหนึ่ง
อ๋อ
ปรากฏว่าประชาชนเนี่ย
ครับ
ถ้าเผื่อพูดง่ายๆว่านโยบายนี้ออกมาเนี่ย ร้อยละแปดสิบเลย
อืม
ชื่นชอบนโยบายนี้แล้วเลือกเขาจริงๆด้วย
ครับอืม
แล้วเลือกทั้งคนทั้งพรรค
อ๋อ
อืม
ครับ
แล้วประกอบกับมีในทุน ชุดหนึ่ง เข้าไปดูแลในส่วนตรงนี้ แล้วก็ช่วยให้เขาโดยเฉพาะสนามโคราช
อืม อืมอืมอืม
มาดูแล้วก็มาเทคโอเวอร์ทำให้เขาที่นี่ได้ได้เยอะ
ครับ
ซึ่งของผมเองก็ เรารู้ว่าวันนี้นะ สู้ไปเราแพ้เดินไปเราแพ้เพราะ
อืมอืม
กระแสมันไม่ออก
อ๋อ
เหมือนอย่างวันนี้
ครับ
แค่วันนี้
กระแสเป็นยังไง
วันนี้ถ้าเผื่อผมถามว่าพี่น้องเมื่อคราวที่แล้วผมรู้ว่าพี่น้องนี่อยากได้เงินหมื่น
ครับ
อะไรใครมาอะไรก็ไม่ฟังเพราะสิบหกปีขึ้นไปได้เงินหมื่นหมด
อืม อืมจะเอาเงินจะเอาหนึ่งหมื่นอ่า
วันแล้ววันนี้ผ่านเวลาผ่านไป
ครับ
แล้วได้หรือยัง
อืมอาจจะได้บางคน
และได้หรือยัง
<laughs> ครับ
จะบางคนหรือบางคนผมผมไม่ทราบ
อืมอืม
และได้หรือยัง
เออ
แต่ไอ้พวกที่มันไม่ได้เนี่ย
ครับ
ไหนจะต้องไปทำหลักฐานไปอำเภอทันนู่นทันนี่ทางคัดนู่น
อืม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  ครับ
แล้วมันไม่ได้
เออ
และอันนี้มัน คือพูดง่ายว่าเป็นนโยบายที่เหมือนกับ
ครับ อืม
ถ้าเผื่อเป็นภาษากฎหมายก็อาจจะฉ้อโกง
อ๋อ
หลอกลวงด้วยความเป็นเท็จนะแล้วมันทำไม่ได้
ครับ อืมเพราะฉะนั้นประชาชนก็จะ
ฟัง
เลือกจะพิจารณาว่าอะไรที่เป็นจริงนโยบายอะไรที่เป็นจริง
วันนี้เพียงเพียงเพียงแค่
ครับ
พี่น้องจำได้ไหมได้
อืมอืม
ที่เขาหลอกเอาไว้จำได้ไหมได้
เออ
แล้ววันนี้เห็นบอกว่าจะมีโครงการไทยไม่จนมาอีก
ครับ
อันคราวที่แล้วก็ไม่ได้ราคานี้ก็จะได้อีกผมคิดว่าพี่น้องพิจารณาให้ดี
อืม อืมอืมอืม
อันนี้อันที่หนึ่งเรารู้ละสายตาเขาเนี่ย
ครับ
พาไปไหนได้ละ
อืมอืม
อันที่สอง ไอ้คดีอังเคิล
อืม
ผมบอกว่าผมนี่กลัวที่สุดเลยผมเป็นเนี่ย กลัวถ้าเผื่อผู้นำรัฐบาลเนี่ย ถ้าไม่ประสีภาษา หรือไม่รู้รอบรู้ไม่ทันการเมือง
ครับ
ถ้าเผื่อผู้การทั่วไปก็คือไม่ทันเกมอะไรกับเขาสักเรื่อง
อืมอืมอืม
แล้วก็มาทำไอ้เรื่องนี้แล้วอยู่ๆก็ไปรับว่าเป็นเสียงของตัวเองอย่างทันท่วงทีแล้วก็พาชาติตกต่ำจนแม้กระทั่ง
ครับ อืม
ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมาว่า
ครับ
ทรยศชาติ
อืมเพราะฉะนั้นสเปคของคนที่เป็นผู้นำถ้าฟังจากคุณวิรัตก็คือว่าไม่ต้องอยู่ในระดับที่มันโปรไฟล์เนี่ยเยี่ยม และมีความรู้ความสามารถเข้าใจ
ต้อง ต้อง ต้องต้องต้องทำยังไงให้คนเขาเขารับได้อะ
ครับอืมอืม
นี่นี่นี่ผมพูดตรงๆนะ
ครับครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆนี่จะเอาใครเข้ามาอยากจะเอาใครเข้ามาอยากจะคัดเอาใครเข้ามาก็มาเป็น
อืม ครับ
ทำได้หมดแหละ
อืมอืมอืม
ถ้ามีอำนาจ
ครับ
มีทั้งกำลังอยู่ตรงนี้มีทั้ง ในส่วนของ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มีทั้งส่วนของ เงินด้วย
ครับ
มีทั้งกำลังผู้แทนด้วย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เกิดคนนี้ตายไปเขาถือว่า ตายทางการเมืองนะ
ครับ
พอหมดไปและอันเก่าล่ะลืมแล้วเหรอ
อืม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 
วันนี้ทำไมไม่มีใครพูดถึงเลย
ครับครับอืม
นี่นี่ผมก็แปลกใจนะวันนี้ผมเพิ่งมาจุดนะ
คราวนี้ถ้าเราพูดถึงคู่แข่งอย่างเพื่อไทยที่เขาเป็น เป็นเป็นแชมป์เก่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
กับทางพรรค ก้าวไกลพรรคประชาชนณปัจจุบัน
ฮะ
เรา เราจะมีอะไรที่เด่นกว่าเขาเราสามารถที่จะรับมือเขายังไงในมุมของคุณวิรัต
อันนี้พูดในส่วนของภูมิใจไทยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับในฐานะที่เป็นเป็นโค้ชให้กับลูกสามคนน่ะ
โอ้เอาเอาเอาสองคนตรงนี้ก่อน
อ่าสองคนที่
เอาสองคนตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เออเออเออ
คือเป็นโค้ชตรงนี้เราก็บอกเขาว่าวิธีการโต้ตอบเนี่ยเพียงแค่พูดเรื่องนี้
ครับ อืม
แล้วเราพูดเรื่องไอ้สินค้าการเกษตร
อืม
แล้วเราก็เราเราผมก็ผ่านไอ้ตรงตั้งแต่ไอ้จำนำข้าวมา
ครับ
ผมบอกนี่เขาแนวเขาคิดนี่เขาคิดอย่างนี้
อ๋อ
จำนำทุกเม็ดแล้วเป็นไง
ครับ
วันนี้พอเอาเม็ดเสร็จให้สีสีเสร็จแล้วเป็นไง
อืม
วันนี้ มันก็เลยตกค้างตกค้างอยู่ข้าวก็เสีย
อืม
ทั้งๆที่ข้าวนี่ตอนแรกมาไม่เสียแต่นานวันมันก็เสีย
ครับ
แล้วก็ประกอบกับมีปัญหามันก็เสีย
อืม
แล้วสมัยนี้เนี่ยจนถึงวันนี้
ครับ
โครงการนี้ก็เจ็ดแปดแสนล้านนี่ยังไม่มีการเคลียร์หนี้กันเลย
อืมยังไม่มีการพูดว่าว่าตกลงจะ
ยัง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 ไม่ปิดบัญชีเลย
ครับอืมไม่รู้จะหาทางออกกันยังไงนะสำหรับเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นคราวนี้ในมุมของคุณวิรัตคิดว่าโคราชเนี่ยสิบหกที่นั่งเนี่ยครั้งนี้นะ
อ่า อ่า
ของภูมิใจไทยจะปักธงได้สักเท่าไหร่ของเพื่อไทยจะเหลือสักเท่าไหร่
เราเราอย่าไปคาดการณ์อย่างนั้นเลยคือวันนี้ผมก็รู้ว่า
อ่า ครับ
วันนี้เนี่ยถ้ามองดูตัวเลขเนี่ย ถามว่าน้ำเงินส้ม
อืม
แดง ถ้าน้ำเงินขึ้นก็แปลว่าส้มกับแดงนี่ลดลง
ใช่ ใช่เพราะมันมีแค่สิบหกไม่สามารถจะไปเพิ่มตรงอื่นได้แล้ว
ใช่ไหมมันก็อยู่ไอ้ตรงเนี้ยแล้วพรรคอื่นมันก็ไม่มีโอกาสมาแย่งเลยอ่ะ
ครับ อืมอืมอืม
มันก็อยู่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าหารสามมันก็คนละสี่
อืม
หรือสี่หรือ
อืม
สามแล้วแต่
ครับ
แต่ผมคิดว่าถ้าเผื่อวันนี้เนี่ยถ้ามีสักสี่พรรคหรืออะไรเนี่ย ก็พรรคแบ่งกันไปพรรคละสามพรรคละสี่พรรคละห้าแล้วแต่จังหวะใครอยู่ช่วงไหน
อืม ครับอยู่ที่จังหวะใช่ไหมอยู่ที่จังหวะ
อยู่ที่อยู่อยู่อยู่ที่จังหวะ
อ่า
วันนี้เนี่ย ต่างคนต่างวัดต่างคนต่างที่คือพูดง่ายๆว่า
ครับ
ผมรู้ว่าวันนี้เพื่อไทยเนี่ยถ้าเขาจะเพิ่มได้ก็จะมาเพิ่มที่โคราชเพราะวันนี้เนี่ยหลายจุดเนี่ย
อืม
เขาหายไปเยอะแล้วสิ่งหนึ่งที่วันนี้ถ้าเผื่อ ทาง คุณประจักษ์ฟังเนี่ยก็คือ พี่น้องจะให้เปิดไหมล่ะด่าน
อืมด่านอ่าด่านชายแดนนี่
นี่ก็คือได้ยินเสียงนะ
ครับ ใช่ใช่ได้ยิน
ปิดปิด
อืม
ทั้งโคราชปิดหมด
ครับ อืม
แล้วคุณจะเอาคะแนนที่ไหน
อืมอืมอืม
ในขณะเดียวกันที่ฝั่งโน้น uncle มีอะไร uncle บอก
อ่า
ไม่ต้องไปบอกแม่ทัพไม่ใช่คนของเรา
ครับ อืมโอ้ยมันมันมันขัดแย้งกันชัดเจนนะฮะ
อ่า เออ ใช่ไหมอ่า
อ่านี่นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสได้ฟังมุมมองของนักการเมืองอาวุโสนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยเกษตรแล้วก็เคยเป็นประธานวิปรัฐบาลสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยวันนี้ส่งลูกชายสามคนนะครับลงสู้ศึกเลือกตั้ง ที่จังหวัดนครราชสีมา ลงพรรคประชาชนหนึ่งคนแล้วก็ลงพรรคภูมิใจไทยอีกสองคนเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าตัวของคุณวิรัตนะฮะและก็ชื่อชั้นของรัตนเศรษฐ์รวมทั้งความมุ่งมั่นของทั้งสามคนที่ลงสมัครที่เป็นทายาทเนี่ยจะสามารถชนะใจของคนจังหวัดนครราชสีมาได้แค่ไหนอย่างไรวันนี้ขอบคุณคุณวิรัตอย่างยิ่งเลยนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณสวัสดีครับ